ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อเมเจอร์ ชาแนล มื้อนี้เฮาสิมารีวิวพามาชมตู้เสียงกลางแหลม 8 ใบนะครับส่งพระอาจารย์ทั้งชัยภูมินะครับ วัดศาลาทรงธรรม เป็นรุ่นหน้าดำครับ รุ่นนี้เพิ่นว่าเอาบ่คือหมู่รุ่นหน้าดำ เดี๋ยวมาชมกันครับสวยอีกแบบนึงครับหน้าดำ ตอนนี้เขาประกอบเสร็จแล้วยังบ่ทันได้ลองเสียงนะครับ เพิ่นโทรมาบอกเราว่าเปลี่ยนแปลงมื้อวันที่15บ่ว่างมารับนะครับเปลี่ยนเป็นวันที่16เป็นมื้อฮื้อนะครับภาษาลาวเป็นมื้อฮื้อ ตอนนี้แต่ว่าสร้างก็ประกอบให้พร้อมแล้วนะครับตอนแรกเพิ่นว่าสิมามื้ออื่นเนาะโอ้สร้างก็สิล่มเนาะ <laughs> เตะตู้สิล่มแล้ว ส่วนมื้อเช้านี้ก็ สร้างบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับเฝ้า ทั้งฝนกับสิลิน พระอาจารย์เพิ่นมาเอาไปนะมารับแล้วนะครับ 4x4 แล้วก็เดี๋ยวสร้างสิเอาภาพขึ้นให้นะครับ ถ่ายรูปไปอยู่ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเป็นคลิปไว้นะครับ เสร็จลองเสียง เพิ่นเน้นเสียงไมค์นะครับเพิ่นเอาไปเบส4กลาง4ก็สุดยอดครับแล้วก็มี เอา power 4 channel ไป แท่นหนึ่ง 9,200 Pro แท่นหนึ่งนะครับเอาไปขับเบส 9,200 Pro แล้วก็4 channel เอาไปขับเสียงกลาง channel ละใบนะครับ สุดยอดครับ แต่ว่าสร้างมันบ่มีเวลาถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับก็เลยมา สำหรับภาคบ่ายเราก็เลยมาประกอบตู้ ส่งพระอาจารย์ศาลาทรงธรรมนะครับ ทางชัยภูมิบำเหน็จณรงค์ ก็สวยครับ อันนี้ก็สิเป็นเซตแบบของปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ หน้าตะแกรงดำ ส่วน ของไอ้หมอลำเสียงวิหคนะครับหมอลำเสียงวิหคก็น่าจะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นตะแกรงดำนะครับแต่ว่าเป็นตะแกรงเว้า หนาเว้าแต่ว่าสีดำนะครับ ก็สิลองเบิ่งครับว่าสิเป็นจังไดแต่ว่าเฮาก็สิ ซับ เอาผ้าซับข้างในนะครับอันนี้ก็เอาผ้าซับข้างในนะครับด้านในสิมีผ้า ซับอีกที่นึงนะครับ เพื่อกันฝนกันฝุ่นนะครับ ถ้าเอาตะแกรงดำตรงนี่เวลาเฮาแฝงขึ้นไปนี่มันสิเหลียวบ่เห็น ตะแกรงนะครับมันสิเหลียวทะลุเข้าไปเห็นหอดเห็นดอกเห็นหยังเลยนะครับซึ่งมันจะ บ่มีความแตกต่างนะครับเหมือนเฮาบ่ได้ใส่ตะแกรงเลยนะครับเหลียวเข้าไป เพราะว่าก็ยุคก่อนๆเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ไอ้ คำพุนเรามีเพิ่นก็เคยนะครับเคยใส่เป็นเพิ่นไปพ่นตะแกรงดำนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะครับใน Facebook ในติดตามในเพจเพิ่น คือเขาเลี้ยวเข้าไปมันจะเห็นดอกเห็นปากเลยนะครับ พอพ่นสีดำวันนี้เขาก็เลยใส่ผ้านะครับใส่ผ้าซับอีกที่หนึ่งเพื่อบ่ให้เห็นดอก ลงปานใดนะครับ เพื่อบ่ให้หน้าดอกซีด ถึกแดด เอาครับฝากติดตามครับฝากแฟนคลับติดตามคอยติดตามคอยชมคลิปต่างๆของสร้างกับสร้างก็สิทยอยลงให้ตัวนี้ก็ช่วงนี้ก็สิ ถ่ายให้แฟนคลับได้เบิ่งกันนะครับก็สิขึ้นล็อตต่อไปก็สิเป็นของสายันนะครับที่คลิปก่อนสร้างเคยบอกคิวงานให้ฟังนะครับ ล็อตต่อไปก็สิเป็นของอุบลสายันซาว ปลายเดือนนะครับ ปลายเดือนวันที่29 30นี่สร้างก็สิไปรับงาน แต่งนะครับแล้วก็สิมาเข้า ของ หมอลำเสียงวิหกต่อนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ ผู้เข้ามาติดตามเข้ามาชมคลิปต่างๆของสางครับสางก็สิถ่ายแต่อยู่ในโรงงานนี่ครับบ่ได้ถ่าย ให้เบิ่งแล้วก็มีอีกไอ้เซตหนึ่งนะครับเซตลูกค้าทั้ง ไอ้ อิหยังล่ะผมก็จำบ่ได้นะครับลูกค้าเพิ่นโอนมาจำมาแล้วเพิ่นก็สิ เอารู้สึกว่าจะเอาชุดเบส8ใบ ไอ้เบส16กลาง8นะครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นอยู่ต่างประเทศนะครับอยู่เกาหลีอยู่ไสนี่ล่ะเพิ่น โอนมาจำมาแต่ปีกายนี่ครับแต่ว่าเพิ่นก็สิทยอยโอนมาเรื่อยๆจนว่าครบเพิ่นค่อยสิรับของนะครับ เฮาก็สิเฮ็ดให้อีกชุดหนึงนะครับ โอ้คิวยาวก็ไปเรื่อยๆเกือบออกพรรษาหมดแล้วครับ ฝากแฟนคลับนะครับเด้อเข้ามาติดตามเข้ามาชมพอเป็นกำลังใจให้สร้าง จะฟอถิ่มพอปลาถึงสร้างสิบ่ใครได้ลงคลิปให้เบิ่ง ก็ ยากเนาะครับสร้างก็ได้แต่ก็สิเฮ็ดอีหยังเนี่ย คลิปก็ ถ่ายถ้าถ่ายมันก็มีแต่แนวเก่าๆเนาะครับในโรงงานแค่ว่าอัปเดตงานคิวงาน ว่าฮอดไสฮอดไสให้แฟนคลับผู้ที่ตามเพิ่นเขาเบิ่งก็ชมนะครับ รุ่นนี้นี่งามครับงามอีกแบบนึงนะครับ นะครับหน้าตะแกรงดำ แต่ว่ามันก็เสียที่ว่ามันนั่นเวลาเสียงแหลมขาดมันจะ ลำบากเขานะครับ ลำบาก ถอดนี่มันต้องถอดหมดนะครับ ถ้ารุ่นตะแกรงเว้าเนี่ยมันได้ถอด ด้านที่มันขาดได้นะครับตะแกรงแยกมันจะง่ายกว่ากัน ต่อการซ่อมแซมนะครับ แต่ว่ามันก็เทอีกแบบหนึ่ง คุณภาพเสียงยังคือเก่ากับสุดยอดคือเก่า แล้วก็มีลูกค้ามื้อเช้านี่โทรมาตอนสั่ง ส่งงานอยู่นะครับก็ขอโทษขออภัยบ่ได้คุยกันโดนนะครับ ลูกค้าจากเพิ่นอยู่ทางใดบุ ช่างส่วนมากจะบอกมันลูกค้าหลายนะครับแล้วก็ สิความจำบ่ค่อยดีปานใด <laughs> ก็เลยบ่รู้ว่าจำบ่ได้ว่าเพิ่นอยู่ทางไหนเพิ่นโทรมามื้อเช้านี้ก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อที่ ช่างบ่ได้คุยกันโดนเพราะว่าส่งงาน เพิ่นมาสิเอาเสียงกลาง2ใบไอ้หน้า2หลัง2ไปใส่ รถแห่หรือว่าสิเอาหน้า3หลัง3นะครับ6ใบ ไปใส่รถแห่หน่อยนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ ก็ เพิ่นว่ามีของบ่ตอนนี้ก็ยังของบ่ทันครบครับบ่ทันมีของบ่มีสต็อกเลยเกลี้ยงนะครับ อันนี้ก็10ใบครับ10ใบก็มีอยู่2ใบนะครับ2ใบที่ว่า ยังเหลือนะครับแต่ว่าก็คือเฮาเฮ็ดกันมาทีละ จังหวัดนี้10ใบจังซี่แหละครับ10ใบก็ส่งไป8เหลือ2มันสิเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ มันสต็อกบ่หลายนะครับเราก็ตอนนี้กำลังรอปากขึ้น เซตของสายันนะครับอุบลสายันซาว พออุบลสายันซาวแล้วเขาก็สิรอต่อว่าช่วงนี้มัน หนาฝนนะครับเพราะว่าหน้าฝนเนี่ยมันรอปากมันจะช้านิดนึงนะครับ ถ้าว่ากับว่าช้านะครับมันก็เร่งเติบอยู่ เพิ่มตัวเร่งให้มันแห้งเร็วนะครับแต่ว่ามันก็เวลาฝนลิ้นเนี่ยมีถืออากาศฝนมันก็อยากช้าเนี่ย ก็ขอบคุณแฟนคลับที่ คอย ให้กำลังใจเข้ามาชมคลิปของช่างนะครับช่างกับว่าเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพนะครับ ถือว่าเป็นมือสมัครเล่นนะครับช่างก็ได้เฮ็ดไปเพื่อแฟนคลับได้เบิ่งกัน ได้ติดตามมาไม่เจอนะครับ เอาครับคลิปนี้ก็บ่โดนแล้วขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวช่างก็จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ อัปเดตงานให้เบิ่งเรื่อยๆก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม